สวัสดีครับเพื่อนๆผม thainoob นะครับ ที่จริงวันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำ video นะฮะแต่เนื่องจากทาง Square Enix เนี่ยได้ออก Benchmark ตัวใหม่ออกมา ซึ่ง Benchmark ตัวนี้คุณสามารถสร้าง character ได้ด้วย ผมก็เลย ลองเล่นกับมันอยู่สักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้ว แล้วก็คิดว่าไหนๆผมใช้เวลากับมันเยอะอย่างนี้ก็ทำ video ซะเลยดีกว่า สำหรับเพื่อนๆที่ยังใหม่กับ Final Fantasy XIV นะครับFinal Fantasy XIV เนี่ยมี Benchmark ออกมาแล้วตัวหนึ่งแต่ตัวนั้นเนี่ยไม่สามารถสร้างตัว character ได้ คราวนี้ Benchmark มีไว้ทำไม Benchmark เนี่ยมีไว้ดูว่าคอมพิวเตอร์ของคุณสามารถเล่น Final Fantasy ได้ดีขนาดไหนลื่นไหม ยิ่ง ได้คะแนนมากยิ่งลื่นมากนะครับ ยังไงเนี่ยผมก็จะทิ้งลิงก์สำหรับ download ตัว Benchmark นะครับรวมทั้ง แล้วก็ลิงก์สำหรับดูว่าสกอร์แต่ละสกอร์หมายความว่ายังไงนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าตัวCharacter Creation เนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเคครับเมื่อคุณเข้ามาคุณก็จะเจอเจ้าแมวสีขาวพาลาดินเนี่ยนะฮะ เขามีความสำคัญคือเมื่อคุณทำ character คุณเสร็จแล้วแล้วคุณ save แล้วเนี่ย ตัวคุณจะไปแทนที่เขาใน Benchmark นะครับ คราวนี้เรามาสร้างตัวละครกันดีกว่านะครับ ตัวละครเนี่ยคุณสามารถโหลดตัวละครที่คุณสร้างไว้แล้วไม่ว่าจะเป็นช่วง beta หรือว่าเป็นช่วง เวอร์ชัน 1.0 นะครับ แต่วันนี้ เราจะเริ่มสร้างตัวละครใหม่กัน โอเคเรามาดูครับใน Final Fantasy ก็จะมี Race 5 Race นะฮะก็จะเป็น Higher ผู้ชายผู้หญิง Higher หรือ Her เนี่ยฮะมันอ่านยากก็คือมนุษย์นั่นแหละครับArisen หรือเป็นเอลนะฮะผู้ชายผู้หญิง แล้วก็มีลาลาเฟล ที่เหมือนเด็กเนี่ยนะครับผู้ชายผู้หญิง แล้วก็มิโคเต้ มนุษย์แมวเนี่ยฮะผู้ชายผู้หญิง โรไกเดนผู้ชาย ผู้หญิง โอเค ตลอดระยะเวลาที่ผมเล่น Final 11 นะฮะผมเล่นเป็นทารุซึ่ง Final 14 เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นลาลาเฟลเพราะฉะนั้นผมเลือกลาลาเฟลแล้วกัน คราวนี้ลาลาเฟลเนี่ยก็มี2เผ่าข้างในฮะเป็น Plainfolk กับ Dunefolk นะฮะ Plainfolk เนี่ยก็จะเน้นอาวุธ Dunefolk ก็จะเน้นเวทมนต์ ผมเลือก Dunefolk แล้วกัน คุณสามารถเปลี่ยน ท่าทางเขาได้นะฮะ มองไปมองมาเนี่ย แล้วก็ ให้มีเสื้อไม่ให้มีเสื้ออย่างนี้ อย่างคุณสามารถเปลี่ยนสถานที่ได้ด้วย อันนี้จะอยู่ริมซ่านะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็น Black Shout นะครับ อันนี้เป็นธานาแลน ใกล้เมืองอูดานะครับ ส่วนอันนี้ก็อยู่ในกรีเดเนียนะฮะเป็นมุมข้างในบ้านหรือในอาคาร อันนี้คุณสามารถเปลี่ยนเป็น กลางคืนได้ด้วยนะ เห็นนะนะครับก็ดู character คุณว่ากลางคืนเป็นยังไง ครับก็ไป Black Shout กลางคืนนะฮะ แล้วก็กลับมาที่เดิม ยังไงผมขอเปลี่ยนเป็นกลางวันดีกว่าเพราะผมชอบตัวเอฟเฟกต์ของแสงเนี่ยฮะ เพราะมันสวยดี โอเคงั้นเราเลือกดุนโฟกแล้วกัน สิ่งแรกก็คือความสูงนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ นะฮะ มา ผมเลือก ผิวเข้มหน่อยแล้วกันว่าดุนโฟกอยู่ตามทะเลทรายเนาะน่าจะโดนแดดเผาเยอะ โอเค ดูผม คือตอนแรกผมไม่อยากใช้เวลานานกับ video นี้นะแต่ว่าท่าทางเนี่ย คงจะต้อง <laughs> ใช้เวลาสักพักหนึ่งเลย นี่ผมชอบอันนี้นะ ไม่มีหางเต่าด้วยอ่ะ อันนี้แหละผมว่า โอเคครับอันนั้นแหละครับ นี่สีผม เอาแปลกๆไปเลยแล้วกันนะสีก็มีเลือกหลายอย่างนะฮะ สีค่อนข้างจะหลายแถบสีอยู่ นี่เอาเลือกสีดำไฮไลท์สีเขียวไปเลยงงไหมล่ะ มาดูหน้ากัน ซึ่งหน้าผมรู้สึกว่ามันมีน้อยไปหน่อยมีแค่สีหน้าเนาะ เฮ้ยอันนี้ดูกวนดี โอเคครับเอาอันเดิมเนี่ยแหละมาดู อะไรเนี่ยจอขากรรไกร ต้องดูมุมนี้นะ สี โอเค คือผมไม่อยากใช้เวลากับมันมากนะครับ ก็ช่วย ให้อภัยกับ <laughs> ศิลปะที่อาจจะไม่สวยงาม ครับ ลูกตาดำใหญ่หรือเล็กอ้าวใหญ่ไปแล้วกัน ตาสี เฮ้ยผมว่าสีแดงดีกว่า แดงแดง แดง โอเค คิ้ว เอาคิ้วหนาเนี่ยแหละ จมูก 1 2 3 4 5 6อันนี้แล้วกัน ปากนะฮะ 1 2 3 4ผมเอา3 3ดีกว่า คุณใส่ลิปสติกเขาได้ด้วย แต่ว่า มันไม่น่าจะเป็นอะไรสำหรับผมนะฮะ หู เอาแบบเดิม ความกว้างของหูนะครับ ความยาว เอาสั้นหน่อยแล้วกัน ก็คุณสามารถให้เติมหนวด เติม เครื่องประดับต่างๆได้นะฮะ ผมว่าผมเอาไว้แค่เข่า ดีกว่า เริ่มโอเค คุณสามารถใส่ รอยสักได้นะครับ แทททูเนี่ย แต่ผมเป็นคนไม่ชอบอะไรเยอะๆที่หน้าก็ไม่เอาดีกว่า แทททูก็เลือกสีได้ด้วย ครับ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นการเพ้นหน้านะฮะ แล้วก็ โอเคนะ ดูเท่เหมือนกันนะ แต่จริงรู้ไหมครับ อย่างที่บอกผมไม่ชอบอะไรเยอะแยะ ไม่เอาดีกว่า เพ้นหน้าก็เลือกสีได้เหมือนกันนะฮะ วันนี้เรามาดูเสียงดีกว่า เสียง อ๋อ อันนี้เสียง อ๋อ เด็กกว่าเดิมอีก อ๋อ เสียงจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ย อันนี้มันฟังโรคจิตนิดนึงนะเนี่ย โอเค โรคจิตเลยอ่ะ ก็เสียงจะไล่จากเลขน้อยไปเลขมากก็คือน่าจะเป็น ก็คือเลขน้อยเนี่ยเป็นเสียงแหลมฮะ เลขมากก็จะเป็นเสียงทุ้ม ก็เลือกได้นะ มีเสียงหัวเราะ มีโอเค ไม่เอา เอา เสียงเด็กอยู่อะ ฮาดี โอเคครับ ก็ คร่าวๆก็จะเสร็จแล้วนะฮะ การสร้างตัวนะครับ ก็กด yes แล้วก็ save ซะ นะ thainoob Test เอาผิดอีก test 1 โอเค พอคุณเซฟเนี่ย คุณก็จะกลับไปหน้าเริ่มต้นเมื่อกี้นะครับ คราวนี้เนี่ยคุณสามารถเลือกชุดที่คุณจะใส่ได้ด้วย เวลาคุณไปรันบน Benchmark นะฮะ ก็Artifact Gear นะครับของ Paladin ยังไงก็เท่เนาะชุดเนี้ย นี่ก็ชุดเริ่มต้นนะฮะ เลเวล 20เลเวล 30เลเวล 40ทำชุดเกาะเงาดิ โอ้โอเค เลเวล 50 ที่ผมเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเปลี่ยนชุดเกาะได้นะ โอ้เจ๋งดี น่าจะเป็นชุดว่ายน้ำนะครับ ผมไม่ค่อยสันทัดอะไรพวกนี้เท่าไหร่ ผมว่าชุดเนี้ย น่าจะเท่ดีอะ ผมว่ามันเท่ที่สุดละ ก็ผมก็จะเซฟชุดนี้นะฮะ แล้วก็เอาไป รันบน Benchmark ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆคิดว่า video นี้มันมีประโยชน์นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันอาจจะไม่มีสาระมาก แต่ก็ <laughs> อย่างน้อยก็ทำให้เพื่อนๆได้รู้ว่าCharacter Creation ของ Final เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะฮะ ถ้าชอบมากๆช่วย Subscribe กับแชร์ด้วยนะครับ ผม thainoob นะฮะ แน่นอนจะกลับมาพบเพื่อนๆใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ